ผมประทับใจขนาดนั้นว่าแต่ก่อนนี้ถ้าผมเมื่อผมมา ปฏิบัติที่นี่ใหม่ๆปฏิบัติธรรมนะครับ ตอนที่ ร้านมังสวิรัติห้าสี่อยู่ที่แจ่ง แจ่งหัวรินนะครับเป็นร้านที่กำลังเปิดใหม่ผมไปที่ห้าง พระแม่หน่อย แม่ก็จะคอยต้อนรับเอื้อเฟื้ออุดหนุน เพื่อกำลังใจมากมาย ผมไปลองกินอาหารท่านครั้งแรก สมัยนั้นแม่ครัวเป็นคนใต้นะครับ แกงอะไรยังก็เรื่องอ้อมเชิงประทุกประเชียง เป็นเป็นแกงประเภททั้งใต้นะผมคิดใจว่าโอ้ เขาจะไปรอดวันนี้ฮะนึกในใจ พอได้แม่น้อยแล้วก็เป็นคนให้กำลังใจตลอดเวลามีอย่างขอยัด เอาอย่างฮือมาตลอดเวลา เขาจะพี่ก็ยังห่อเขาเขาแฮม หัวเขา อันจะรู้จักมังสวิรัติเขามาใหม่ๆเนาะ ก็ได้กำลังใจจากแม่ จากร้านก็มานี่มาที่นี่มาแม่บอกว่ามาที่วัดวัดตรงนี้นี่เนาะ ก็ได้มาสัมผัสนี่ ตอนนั้นยังเหมือนใจว่านะครับมันเป็นเพื่อนห้องเป็น